ย่างย่องๆ ผู้เฒ่าบ้านนี้ย่างย่องๆ ย้านล้ม ย่างเร็วบ่ได้ โอ้ย ขาชาหมดเลยเด้ หน้าขาชาหมดเลย บ้านนี้ต้องย่างเร็วๆ ย่างช้าบ่ได้ ย่างช้า มือชาขาชาไป โอ้ย ลม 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 แมกกาซีนเบอร์ 5 เบอร์ 5 ที่ชอบมาซื้อของประจำ ที่ซื้อของกิน ยามมื้อเช้ารถสิมาเกตทางไว้ให้คนย่าง เพราะว่าหิมะมันหลาย เขาเจ้าก็สิเกตออก จะได้มีทางย่างยามมื้อเช้า โอ้ย หนาว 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 หนาว